สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเกม Harry Potter Magic Awakened นะครับ เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เลยนะครับ สดๆร้อนๆตอน 4 โมงเย็นนะครับ มีให้โหลดใน iOS และ Android นะครับ รวมถึง PC ด้วยนะครับ ก็ไปหาดาวน์โหลดกันได้นะครับที่ App Store นะครับ คนอื่นน่าจะทำคลิป รีวิวเบื้องต้นกันไปมากแล้วแหละนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาพูดถึงเรื่องของ การ duel นะครับ การ duel ก็คือเราต้องใช้ deck การ์ดของเรานะครับที่เรามีนะครับ จัด deck นะครับเพื่อจะไป duel กับคู่ต่อสู้นะครับ ตอนนี้ผมเล่นมาถึง Silver แล้วนะครับ บอกเลยว่าหัวร้อนชิบหายนะครับ เพราะว่าไอ deck ที่ผมเจอส่วนมากเนี่ยมันจะเป็น deck summon นะครับ แล้ว summon เขามีแต่ summon ดีๆ ซึ่ง summon ผมมันกากนะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าใครที่เล่น deck summon เนี่ยโอกาสชนะสูงมาก ถ้าไม่เจอ summon ด้วยกันนะครับ มีข้อแม้ ส่วนถ้าเจอ summon ด้วยกันเนี่ย อาจจะวัดกันที่ skill ละลาย summon นะครับ อย่างเช่น นะครับมีการ์ดที่จะละลาย summon ได้อย่างเช่น เป็นตัวมังกรนะครับ ซึ่งผมน่าจะไม่มีนะครับ ผมน่าจะไม่มี มันจะเป็นตัวมังกรที่ พ่นไฟ ตีหมู่นะครับ แต่ว่าผมไม่มีนะครับ แล้วก็เป็นอีกการ์ดหนึ่งนะครับ ที่แบบว่ารักษา summon เราได้ดีมากคือการ์ดนี้นะครับ ก็มีการ์ดนี้นะครับ จริงๆเอาการ์ดนี้ไป combo ก็ได้แต่ว่าผม ยังอยากใช้ตัวนี้อยู่นะครับ อีคาริรัตนะครับ เป็นการ คือเหมือนมันจะ combo ได้ ถ้าเกิดว่าเรารวบ summon เขาได้นะครับ มันอาจจะระเบิดอาจจะละลาย summon ไวกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วไอ้ตัว Thunderbird ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Thunderbird เนี่ยมันจะเคลือบเกราะ สายฟ้าให้กับ summon เรานะครับ summon เราจะตายช้าขึ้นนะครับ ยิงตัวนี้ดีนะครับดีดีแต่ว่ามันใช้ต้องดูมุมซ้ายบนด้วยนะครับ มันจะมีเลขนะครับ นั่นก็คือใช้ MP ในการที่จะใช้การ์ดนี้นะครับ จะมี 4 MP นะครับ สังเกตว่า deck ผมเนี่ยจะไม่มีพวกที่ใช้ MP เยอะเลยนะครับ เพราะว่าการใช้ MP เยอะเนี่ยกว่าที่เราจะเสก summon ได้เนี่ยมันยากนะครับ มันยากมันยาก เพราะนั้นเนี่ย การ์ดที่ผมใช้ก็จะมี Incendio นะครับ Incendio ก็เป็น skill หมู่นะครับ ที่จะละลาย summon ได้เร็วมากนะครับ เช่นอย่างนี้นะครับ มี 2 ตัวนะครับ เราใช้ Incendio ไปนะครับ แล้ว skill ก็ค่อนข้างแรงนะครับทำให้กับเคลียร์ summon ได้เร็วนะครับ ในกรณีที่เจอสาย summon ด้วยกันนะครับ ส่วนไอตัว Bombastic Bomb เนี่ยก็คือมันจะ เสกระเบิดนะครับ ติดตัว summon ไปด้วยนะครับ อย่างเช่นนี้นะครับเสกโทมามันก็จะมีระเบิดติดหัวนะครับ แล้วมันก็จะระเบิด พอไปใกล้ปุ๊บมันก็จะระเบิดระเบิดระเบิดนะครับระเบิดแบบเนี้ยนะฮะมันระเบิดหมู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ละลาย summon เขาได้เหมือนกัน แต่ถ้าเจอ summon ด้วยกันเขาก็ละลายเราได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัว heal นะครับ ก็คือมี skill heal ว่าเวลาเลือดใกล้หมดเงี้ยเราก็เสก heal หมู่ไปนะครับ มันก็จะยื้อเวลาให้ summon เรา ซึ่งบางทีอาจจะ summon เราอาจจะอยู่นานกว่าเขานะครับ แต่จริงๆ skill heal เนี่ย ถ้าเราใช้ไอตัวนกเนี้ยน่าจะดีกว่านะครับ เพียงแต่ว่ามันใช้ MP เยอะนะครับ ซึ่งพอใช้ MP เยอะเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ใช้นกไอตัวเนี้ย Thunderbird เนี่ยก็ มันคือบางทีมันอาจจะไม่ทันนะนึกออกใช่ไหมเวลาเราใช้ combo นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะ มาดูตรงนี้บ้างนะครับการ์ดข้างล่างนะครับ ผมก็จะเป็น summon หมดเลยนะครับ เป็นเฟร Twin มี 2 ตัวนะครับมัลฟอยแก๊งมี 3 นะครับ แล้วก็ตัวกรอฟนะครับกรอฟก็มีตัวเดียวแต่เลือดเยอะนะครับ เลือด 600 นะครับ แล้วก็ตี stun ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูสักแมตช์แล้วกันนะครับว่า ถ้าไม่เจอ summon ด้วยกันนะ ผมบอกก่อนถ้าไม่เจอ summon ด้วยกันนะ โอกาสชนะสูงมากนะครับ แต่ถ้าเจอ summon ด้วยกันต้องไปวัดที่การชิงไหวพริบแล้วว่าเราจะละลาย summon เขายังไงจังหวะจะโคนอะไรใครดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เจอคน win streak 3 win มานะฮะ ก็น่าจะโหดพอตัวนะครับ ไม่งั้นคงไม่ชนะติดต่อกัน แต่ก็ไม่แน่นะครับ บางทีผมก็ สุ่มๆไปเจอ คนที่อ่อนกว่าเรา 3-4 รอบก็มีเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับผมไม่มี summon แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ผมก็จะใช้ combo เป็นตัวพี่น้องตัวนี้นะครับ แล้วก็เสก
What do you want? Now you're in
Thunderbird มานะครับตอนนี้เรามี summon เพิ่มแล้ว เฮ้ย Thunderbird ทำไมไม่ออกอ่ะ What นี่ผมละลาย
Incendio!
summon เขาทิ้งไปก่อนแล้วกัน เลือดเขาลดไป ครึ่งหนึ่งแล้วว่ะเซ็กโอ้ยผิดเชี่ยไม่โดน
I'll get you for this. Oppugno!
แม่งรีบเกิน เวนเอ้ย สวยแล้วกูสวยแล้วกูแวบเข้าไปหามันอีก ตอนนี้ผมรอ MP มี 6 นะครับ ผมจะเสก summon กับระเบิดนะครับ summon กับระเบิด
Snowball. Cornish Pixies.
combo กันแบบโคตร
Bombastic Bomb.
มันเป็น combo ที่แบบ เนี่ยนะมันจะมีระเบิดติดไปอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะ
Incarcerous.
โอ้ย summon ผมหมดว่ะ summon ผมหมด summon มีอยู่
Oppugno!
เวนละเวนละเดี๋ยวผมรอ MP สัก 7แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปล่อยไปทีเดียวเลย 3 การ์ดนะครับ ก็จะเป็นมัลฟอยนะครับ
Stand back and
เป็น นกนะครับ
magic.
แล้วก็เป็นไอตัว spider นะครับ มันก็จะเสกเกาะให้อย่างเงี้ยนะฮะ ทำให้ summon เราตายโคตรยากเลยนะครับ
Something's wrong with this wand.
เฮ้ยทำไมมันฆ่ามัลฟอยกูตายเร็วจังวะ เดี๋ยวรอ MP 6นะครับ เราจะเส
Oppugno!
กคู่กับระเบิดไป
Cornish Pixies.
นะครับ คู่ กับระเบิดเราต้องรอเสกพร้อมกันนะครับ
Bombastic Bomb.
ไม่งั้น พิกซี่เราจะตายก่อนที่ระเบิด
I'll get you for Witch Snowballs.
อันนี้สูสีนะครับ ผมอเซนดิโอลดเลือดมันก่อน สร้างความได้เปรียบนะครับ
Expulso. Incarcerate.
มัดจุกไว้อย่างนี้นะฮะ
Oppugno. Sectum Sempra.
เอากูเสกไปไหนกันเนี่ย โอ้ย
Bewitched Snowballs.
หัวจะปวด หลบ
Niffler.
อ๋อเกือบไป ผมมี Incendio อยู่
Incendio.
ตายตายมันตายแม่งไม่ตายว่ะ
Oppugno.
ผมมีตัวกอยแล้ว
Bombastic Bomb.
เสกระเบิดไปเนี่ยนะตัวกอยมันจะตายยากหน่อยนะ
Stupefy.
นี่ผมก็จะไปหลอยเซกตัมเซมปามันปั๊บ last shot แม่งไม่ตายว่ะ
Sectum Sempra. Nick.
ไม่ตายไปนะครับนี่ชนะแล้ว ระเบิดแม่งดีอย่างนี้แหละนะครับมันจะทำให้แบบ จริงๆผมน่าจะชนะมันตั้งนานแล้วแต่ผมใช้ skill ผิดไม่โดนไปสองช็อตนะครับ ก็คือรูปแบบเกมมันจะเป็นประมาณที่เล่นให้ดูนะครับเพราะไอตัวระเบิดเนี่ย มันค่อนข้างป่วนยิ่ง summon เราแข็งแรงอ่ะ มันจะถูกทำลายได้ยากมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเอา heal ใส่เข้าไปดีกว่าไม่ดีเลย Thunderbird มันตายไวไป ผมอาจจะเสกมันไปหน้าเกินไปก็ได้มั้ง เดี๋ยวเอาใหม่นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน Thunderbird เป็นการ์ด heal แล้วกันนะครับการ์ด heal ช่วยได้เยอะกว่าเหมือนมันยื้อเวลาได้นานกว่าแล้วก็ใช้ MP น้อยด้วยนะครับ เซตเดิมก็ดีอยู่แล้วไม่น่าเปลี่ยนเลยนะฮะ Thunderbird คือมันต้องเสกไว้ข้างหลังไอ้พวกแบบพวกม้าอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกม้าของรอนวิทลี่นะครับรอนวิทลี่เป็นการ์ด Legendary นะครับที่ซึ่งมัน rare กว่า สีทอง ใช่ไหมวะสีทอง Legendary นี่หว่านั้นน่าจะเป็น คือมัน rare กว่าผมรู้แค่นั้นว่ามัน rare กว่า ทีนี้ผมมีพี่น้องตอนนี้ summon ผมไม่มีเลยผมมิก้าก่อนแล้วกันนะครับ
Bombastic Bomb!
เนี่ยผมซาร์ติ bomb ปุ๊บเรารีบเคลียร์
Incendio.
bomb ก่อนนะครับ
Staff of Monster Book of Monsters.
What do you want?
Cornish Pixies.
Now you're in trouble.
Niffler.
Incarcer.
Now you're in trouble.
ดูดให้มันเคลียร์ก่อน
Bombastic Bomb.
แล้วผมก็เสก bomb มา ผมก็แทงไอ้สมุด
I'll get you for this.
Incendio.
นี้ไป ไม่แทงไม่ไหววะ
I'll get you for this.
เชีย สมุดมันถึกจังวะ รีบเคลียร์สมุดก่อน
Incendio.
Madagot. Cornish Pixie.
Sectum Sempra. Cornish Pixies.
ตอนนี้เรามี summon เราได้เปรียบอยู่19นะครับเสก bomb เข้ามา
Bombastic Bomb.
ลดเลือดมัน
Inflatus.
ไปเผชิญหน้ามัน
Niffler.
เอาดิเอาดิเอาดิ เดี๋ยวตอนนี้ เราต้องฮิวยื้อนะครับยื้อ
Bombastic Bomb.
summon เรา
Cross me and you'll regret it.
Essence of
ยื้อระเบิดเราก็ได้นะครับตามใดที่เรามีระเบิดอยู่
Incendio.
ต้องฆ่าระเบิดมันก่อน
Incendio. Niffler.
ต้องเคลียร์ summon มันให้ไวที่สุดนะครับ แล้วเราจะได้เปรียบเรื่อง summon เรา
Do you know who my father
Spiders.
summon เยอะยิ่งสู้ยากนะครับ
is? Inflatus. Niffler.
Incarcerous.
ตอนนี้ผมรอ MP 6 นะ ผมเสกไป พร้อมกัน
Cornish Pixie.
นะครับ เอาบอมไปด้วย
Bombastic Bomb.
Monster Book of Monsters.
แม่งเอ้ย
Incendio.
โอ้บอมผมตายวะเฮีย
Incendio.
Niffler.
Fantastic Bomb.
Incarcerous.
ต้องรีบเคลียร์บอมก่อนนะ ตอนนี้ได้เปรียบแล้ว ติดตั้มไปเลยนี่ไงเคลียร์
Sectum Sempra.
มีกอย
Niffler.
มายื้อแล้วเอาระเบิดไป
Bombastic Bomb.
เพราะกอยเป็นตัวที่ตายยากนะครับ
Inflatus.
ถ้ามีบอมนะครับ
Incendio.
โอ้ยเชี่ยเอ้ยพลาด
Incendio.
Niffler.
ไม่ต้องรีบนะรีบ น่าจะชนะแหละนะครับเลือดมันเหลือน้อยมากนะครับ
Wellington.
Cornish Pixies.
Cornish Pixie. Niffler.
ฮิวกอยสู้ไป
Essence of Dittany.
ชนะแล้วนะครับ
Bombastic Bomb.
summon ถ้าเราเคลียร์ summon เขาเร็วกว่า โอกาสชนะเราก็สูงนะครับ เราแทบไม่ต้องสนใจเลือดมันเลยสนใจเลือดเราอย่างเดียวนะ ก็เนี่ยนะครับคือการเล่นแบบ summon นะครับ ซึ่งไอ้การ์ดแก้ทาง summon เนี่ยมันมีนะ มันมีแต่ว่าผมลองใช้แล้วมันไม่เพียงพอเลยไม่เพียงพอที่จะเคลียร์คือมันเคลียร์ยากมากนะครับ มี Incendio นะครับที่เคลียร์ไวนะครับ แต่มันก็จะเสกมาเรื่อยพร้อมกับระเบิดอ่ะ พอมีระเบิดปุ๊บ คือ Incendio เรา นอกจากจะเอาไว้เคลียร์ summon แล้วอ่ะต้องเอาไว้เคลียร์ระเบิดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าตราบใดที่มันมีระเบิดเราจะเล่นยากมากนะครับ ตัวที่เคลียร์ระเบิดได้ดีที่สุดก็คือ Incendio นะครับ แล้วก็ Sectumsempra แต่ว่ามันต้องเล็งหน่อยอ่ะ ถ้ามันเล็งไม่โดนก็พลาดไปนะครับ เกมนี้ก็วัดกันที่ความแม่นยำอะไรเหมือนกันนะครับ summon ที่ผมมีนะครับ ก็มีเซนทอร์แต่ว่าเซนทอร์มันอ่อนแอมากนะครับ ต้องเสกไว้ด้านหลังนะครับ ซึ่ง Incendio ละลายเร็วมากเซนทอร์ แล้วก็ตัวไอตัวนี้เอาไว้ตีตัวยิงระยะไกลนะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ไอตัวหมาแมงกอดเนี่ยจริงๆมันดีนะ แต่ว่ามันเสกมาตัวหนึ่ง มันเสกมาแค่ตัวเดียวนะครับ ต้องให้เลือดมัน 50% มันถึงจะเสกมาอีกตัว ซึ่งบางที Incendio มันละลายเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็มีสมุดตัวนี้มัน เหมือนเวลาผมใช้แล้วมันปล่อยมาตัวเดียวอะสมุดที่มันใช้น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ แต่มันใช้ MP เยอะเกินนะครับ พอมันใช้ MP เยอะเนี่ย Incendio มันละลายทีเดียวหายนะครับ มันก็เลย ผมก็เลยไม่อยากใช้ ผมเน้นใช้พวก MP น้อยๆนะครับ เราจะได้เสก แบบบางทีมันแก้เกมได้จริงๆนะเพื่อนๆไอ้การ์ดพวกนี้ผมมีอยู่นะ Fiendfyre เนี่ยคือมันมีนะ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่ามันทำหน้าที่ยังไงเหมือนกัน กว่ามันจะเป็นตัวใหญ่นะครับ เสกมามันจะเป็นตัวเล็กก่อนนะฮะ ไม่รู้ ซึ่งบางทีมันโดนละลายเร็ว มันก็กว่ามันจะแปลงร่างนะฮะ กว่ามันจะเป็นตัวใหญ่ได้นะครับ เอาตรงๆคือไอ้พวกการ์ด ทองทองอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ เพราะว่ากว่า MP มันจะเต็มกว่ามันจะได้ใช้อ่ะนะครับ มันแพ้ summon อ่ะนะครับ มันแพ้ summon จริงๆนะครับ แล้วก็การ์ดที่ใช้กับ summon ได้ดีก็คือการ์ดนี้นะครับ ก็คือสร้างโล่ให้ summon ตัวเอง สร้างให้ตัวเองด้วยนะครับ แต่ว่า มันบอกว่า cast ring fire around you นะครับ dealing damage to all enemy unit that enter นะครับ ก็คือเอาไว้แก้ทางไอ้พวก summon ด้วยกันนั่นแหละนะครับ จริงๆแล้วมันใช้กับ heal ได้นะ แต่ ผมมองว่า heal แม่งใช้ง่ายกว่า เพราะว่ามันใช้ MP น้อยนะครับ มันยื้อเกมได้ดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือเซต deck summon นะครับ เพื่อนๆก็หามาใช้ได้ อันนี้ summon หมดเลย ผมมี summon อยู่ 3 ใบ 4 ใบ 5 ใบ 5 ใบนะครับ แล้วก็มีตัวเคลียร์ summon คือ Incendio แล้วก็ Sectumsempra นะครับมันจะ เคลียร์ได้ไวมาก ไอตัวนี้จริงๆการ์ดเนี่ย เราใช้ใบอื่นก็ได้นะ คือมันใช้ใบอื่นแทนได้ ไอ Incarcerous เนี่ย เราสามารถเอาใบอื่นมาแทนได้ แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะ combo ไง แต่อันนี้ในเมื่อมีระเบิดอ่ะ ผมก็มองว่าไอตัว เชือกผูกมันก็จะทำให้ ยุบ summon เข้าหากันนะครับ มันก็เป็น combo combo หนึ่งเหมือนกัน เนี่ยนะฮะ มันก็เป็น combo combo หนึ่ง ซึ่งเวลาระเบิดมันแตกมันโดนเป็น AOE ไง ผมก็เลยใช้การ์ดนี้ บวกกับมันใช้ MP น้อยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการแนะนำ deck นะครับ deck summon นะครับ ซึ่งคนเล่นเยอะมากนะครับ ใครที่ไม่เล่น summon เหมือนเรา ผมบอกเลยว่าโอกาสชนะมีน้อยมากนะครับ deck summon เป็น deck ที่แบบเหมือนเป็น summon ออนไลน์ไปแล้วตอนนี้นะครับ ใครเสก summon ได้ไวกว่า ได้เยอะกว่า ละลายได้เร็วกว่าชนะนะครับ เพราะว่าเราเคลียร์ summon กันยากมากนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตามช่องเสียงเป็ดเกมเมอร์ด้วยนะครับ ก็หลังจากไม่ได้ทำคลิปมานานนะ คลิปนี้ทำหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ